สิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในธุรกิจแล้วก็คิดว่าจะไม่ทำอีกแล้วนะคะ ก็คือการ enter market ด้วยการใช้เทคนิค price cutting หรือว่าการตัดราคานั่นเองค่ะทุกคน เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วเนาะพูดง่ายๆก็คือเราเพิ่งเข้ามาขายออนไลน์ แล้วก็ product ที่เราเลือกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างคล้ายกับคนอื่นเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะวิธีเดียวที่เราจะชนะเขาแน่นอนคือการขายตัดราคาเขา ซึ่งถามว่ามันขายดีไหมขายดีมาก เราขึ้นเป็นอันดับแรกๆ ภายในเวลาพริบตาเดียวเท่านั้นแบบยอดขายเราแซงเขาไปเลย แต่พอเราขายไปสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ มันขายดีนะ แต่เราไม่มีเงินหมุนเลยอะเราบริหาร cash flow ได้ไม่ดีเลยแบบสุดๆ เพราะว่าต้นทุนแฝง ค่า packaging ค่าบรรจุภัณฑ์ค่าแรงพนักงาน ค่าแพลตฟอร์มที่เพิ่มขึ้นตลอด ค่ายิง ad ที่เพิ่มขึ้นในทุกๆ ปีเหมือนเงินเฟ้ออะทุกคน เราไม่เคยเอาเรื่องพวกนี้มาคิดมาคำนวณจริงๆ เพราะฉะนั้นการที่เราขายตัดราคาไปอะค่ะ มันทำให้margin ที่เหลือมันบางมากๆ แล้วมันก็ไม่สามารถโตได้ในปีต่อๆไปค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์ละกันสำหรับใครที่แบบว่ากำลังจะเข้ามาขายออนไลน์กำลังจะทำแบรนด์อยากทำสินค้าบางอย่างมาขายในตลาด ถ้าสินค้าเราอะค่ะมันมีความคล้ายคลึงกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ฟ้าไม่แนะนำให้ใช้เทคนิคการตัดราคาเลย ถ้าเป็นไปได้นะคะนำสินค้าที่มีมาปรุงแต่งนิดหน่อยให้มีความแตกต่างนิดนึง ให้เรามีเอกลักษณ์มากขึ้น ให้แบรนด์ของเรามีตัวตนที่ชัดเจนมากขึ้น เพื่อที่ว่าเราจะได้ up value สินค้าได้ แล้วลูกค้าก็จะได้เห็นคุณค่าของสินค้าเรา แล้วก็ willing ที่จะจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าเรามากขึ้น เราเองก็จะภูมิใจในตัว product มากขึ้นด้วย ฟ้าเชื่อว่าลูกค้าค่ะพร้อมเปิดใจให้กับร้านใหม่ๆ แล้วก็แบรนด์ใหม่ๆเสมอค่ะ ถ้าเรามั่นใจว่าสินค้าเราดีตัวตนเราชัดเจนยังไงก็ขายได้ แล้วก็มีกลุ่มตลาดที่รอคุณอยู่แน่นอน สู้ๆนะคะ